บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้หมูจะมาชวนพี่ๆทำมันเชื่อมไร้เสี้ยนค่ะ เนื้อเนียนนุ่มอร่อย ทานแล้วละมุนมาก รับรองถูกใจแน่นอนเลยค่ะ นุ่มมากเลยค่ะดูสิ
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมมันกันก่อนนะคะ เวลาเลือกซื้อแนะนำให้เลือกหัวใหญ่ๆ เราจะได้ชิ้นมันที่สวย สมมติว่าเป็นอันนี้นะคะ เราจะหั่นให้เป็นท่อนๆก่อนนะจ๊ะ ท้ายเราไม่เอาเนาะ ตรงเนี้ย เราก็จะสับเขาทิ้งไปค่ะ เสร็จแล้วนี่หมูจะแบ่งครึ่งเลย ระวังมือด้วยเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าเราหั่นให้เขาชิ้นเล็กเกินไปค่ะ เวลาที่ไปเชื่อมเนี่ย ซึ่งค่อนข้างใช้เวลานานเนี่ยมันเราก็จะเละได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันชิ้นใหญ่เกินไปมันก็จะสุกยากนะ เพราะฉะนั้นก็เอาพอดีพอดีค่ะ เนี่ย อย่างเนี้ยก็หั่นสักครึ่งนึง ตรงไหนที่เขามีเสีย เอาออกด้วยนะจ๊ะ เนี่ยก็ยังมีเสียอยู่ตรงนี้เราก็ออกไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาปอกเปลือกออก ผ่าลงไปเบาๆพอนะคะ ระวังมือด้วยนะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ สะกิดเขาออกแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆลอก มันจะลอกออกได้นะคะ ถ้ามันเราสดอะค่ะ แบบว่าได้มาใหม่เนี่ย เขาก็จะลอกปอกเปลือกออกได้ง่ายนะคะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งครึ่งค่ะ ทีนี้เวลาเราแบ่งครึ่งเนี่ยค่ะ ให้สังเกตดูแนวด้วยนะ เห็นไหม เราก็จะผ่าตามแนวเขาเลยนะคะ สับเลย นี่ มันก็จะออกง่ายๆ แล้วเราก็จะเห็นรอยตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเสี้ยนของเขาค่ะ ที่เราไม่เอานะคะ เราจะต้องเอาเสี้ยนออกก่อน เหมือนเฉาะฝรั่งเลยอะค่ะ ระวังมือเด้อ เอาออกให้เกลี้ยงแบบนี้เลยอะค่ะ เอาเสี้ยนออกเสร็จแล้วเราก็มาแช่น้ำเลยนะ น้ำก็คือเป็นน้ำเปล่านะคะ ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เราจะแช่มันเอาไว้แบบนี้นะคะ หนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้เนื้อมันเนี่ยเขาดูดน้ำเข้าไปนะคะ เวลาที่เอาไปเชื่อมก็จะได้เนื้อมันที่นุ่มไม่แข็งกระด้างค่ะ อันนี้คือที่แช่ไว้เมื่อคืน พอเช้าขึ้นมาหมูก็จะมาล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาต้มก่อนค่ะ เราจะต้มมันให้สุกก่อน เวลาที่เชื่อมเนี่ยมันของเราก็จะได้นุ่มนะจ๊ะ วันนี้หมูจะใช้ตูดซึ้งในการเชื่อม หรือจะใช้หม้อลูกใหญ่หรืออะไรก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าควรจะมีอะไรรองก้นหม้อนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เชื่อมเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานเนี่ยจะได้ไม่ไหม้นะคะ เอาอันใหญ่วางข้างล่าง เดี๋ยวอันเล็กไว้ข้างบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเลยค่ะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะ เอาให้ท่วมตัวมันที่เราเตรียมไว้อะค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะในการต้ม ปิดฝาต้มให้สุกเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาใกล้จะใช้ได้เนาะ วิธีเช็คสุกก็คือใช้ส้อมนะคะ ลองจิ้มลงไป ถ้าจิ้มได้แบบนี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องต้มต่อนานนะ เดี๋ยวจะเละหมด ปิดแก๊สเลยค่ะ เราจะใช้วิธีรินน้ำทิ้งนะ ค่อยๆเทนะคะ เราจะไม่ตักเนื้อมันออกนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันเขาจะเละหมดนะคะ เบาๆเนาะ เอาเท่าที่ได้นะคะ ไม่หมดไม่เป็นไร เสร็จแล้วเรียงให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ อัตราส่วนเขียนไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งกิโล เวลาใส่กระจายให้ทั่วเลยนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะ มันของเราจะได้สีสวย ใช้ไฟกลางเชื่อมยาวๆไปเลยนะ ปิดฝาให้สนิท รอให้น้ำตาลละลายหมดประมาณ สามสิบ นาที ตอนนี้ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ สังเกตดูว่าน้ำตาลเราละลายหมดแล้ว เราก็จะเติมน้ำตาลรอบที่สองนะคะ อีกหนึ่งกิโลค่ะ เทให้กระจายเหมือนเดิม แล้วก็ปิดฝาให้สนิทรออีก สามสิบ นาทีค่ะ อันนี้มีไปเปลี่ยนหม้อมาใหม่นิดนึงนะคะ พอดีคุณยายจะใช้ซึ้งทำขนม ก็เลยต้องเอาตูดซึ้งไปคืน ก็เหมือนเดิมนะ ข้างล่างคือต้องมีอะไรรองก้นหม้อไว้หน่อยนึงค่ะ เพื่อเวลาเชื่อมจะได้ไม่ไหม้นะ หลังจากที่เราเติมน้ำตาลรอบที่สอง แล้วก็ผ่านมา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูค่ะ ถ้าน้ำเขาแห้ง เราจะเติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติมไปทีละหน่อย ให้น้ำเขาได้ปริมาณแบบนี้เสมอค่ะ ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีก็มาเปิดดูทีนึง ถ้าน้ำแห้งเราก็มาเติมนะคะ พอเติมน้ำไปแล้วเราก็จะปิดฝา คราวนี้เราจะแง้มฝาไว้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ สิบ นาทีหมูจะมาเปิดดูอีกทีนึงค่ะ อ่า พอครบ สิบ นาทีนะคะ หมูก็จะมาเปิดดูทีนึงค่ะ คอยเอาน้ำเชื่อมมาค่ะ ตักราดส่วนที่มันอยู่ด้านบนด้วยเนาะ เผื่อบางทีมันไม่ทั่วนะคะ แล้วก็คอยดูปริมาณน้ำอย่างที่บอก ทีนี้ที่จะให้ดูก็คือ สังเกตดูชิ้นนี้นะคะ สีเขาจะแบบขาวขุ่นเลยค่ะ แบบนี้หมูจะไม่เอานะคะ หมูจะตักออกเลย คือทิ้งอ่ะ เพราะว่าเอาไว้ก็ทานไม่อร่อย ถ้าลักษณะเนื้อมันที่ดี เชื่อมแล้วทานอร่อย เนี่ยสังเกตดูนะคะ เวลาตักออกมา เขาจะแบบแตกเนื้อแตกๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาเชื่อมเนี่ยมันจะเข้าเนื้อได้ดีนะคะ เวลาทานก็จะนุ่มอร่อยมากๆ อันนี้อีกอันนึงที่ว่าไม่เอา เนี่ยค่ะ มันจะเป็นประมาณแบบนี้เห็นไหม มันจะด้านๆแบบนี้นะคะ หมูจะตักออกเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเชื่อม ไม่ต้องเสียดายด้วยนะ เอาไปขายก็ไม่อร่อย เสียลูกค้าเปล่าๆ คอยดูน้ำเชื่อมนะคะ ไม่ให้เขาข้นเกินไป เพราะว่าอาจจะตกทรายได้นะ พยายามรักษาระดับปริมาณของน้ำไว้ค่ะ ถ้าน้ำเขาแห้งเราก็ทยอยค่อยๆเติมไปเรื่อยๆค่ะ จะไม่มีผลกับรสชาติความหวานนะ เติมได้เรื่อยๆเลยค่ะ อีกสักครู่ก็จะใช้ได้แล้ว พอเราแวะมาดูทีนึงเราก็เอาน้ำเชื่อมราดด้านหน้าเขาด้วยนะคะ เขาจะได้เนื้อฉ่ำๆสวยๆ ตอนนี้หมูเชื่อมมาใช้เวลาทั้งหมดนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็จะได้เนื้อมันที่ใสแบบนี้เลยนะ แบบนี้หมูโอเคแล้วนะคะ พอแล้วหมูจะปิดแก๊สเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อไปเนี่ย จะทำให้น้ำเชื่อมเขาข้นขึ้นนะคะ อาจจะตกทรายได้ แล้วก็เอ่ออาจจะเละเกินไปนะคะ คราวนี้หมูก็ปิดแก๊ส เราจะทิ้งเขาไว้ในหม้อแบบนี้นะ จนกระทั่งให้เขาเย็นก่อนนะคะ และเราถึงค่อยตักขึ้น เอาไปจัดเรียงหน้าร้านค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเขายังร้อนอยู่ ถ้าเกิดไปตักเขาตอนนี้เละแน่นอนเลยค่ะ ให้สังเกตนิดนึงก่อนที่จะปิดเตานะ ให้ดูว่าน้ำเชื่อมในหม้อของเราตอนนี้ค่ะ เขาข้นเกินไปหรือเปล่า ลองตักดู อันนี้คือไม่ข้นนะคะ ใช้ได้พอดี แต่ถ้าเกิดน้ำเชื่อมของพี่ๆข้น ก่อนที่จะปิดแก๊ส ให้เราหยอดน้ำลงไปนิดนึงนะ เพื่อให้เขาไม่ข้นจนเกินไปค่ะ แล้วค่อยปิดแก๊สยกลงจากเตา ไม่งงนะคะ เพราะถ้าเรายกลงจากเตาตอนที่น้ำเชื่อมเขาข้นเนี่ย เวลาที่เขาเย็นน่ะมีโอกาสที่จะตกทรายได้ค่ะ มาต่อกันที่กะทิสำหรับราดหน้าขนมของเราค่ะ วันนี้หมูจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็จะมีเกลือ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ใส่รวมกันเลย คนให้เข้ากัน ใช้ไฟอ่อนก็พอนะคะ ไม่ต้องให้ส่วนผสมเดือดแรงมากนะคะ แป้งเขาสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ แค่แบบว่าขึ้นขอบหม้อแค่นี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ มาแล้วค่ะ มันเชื่อม ทานได้แล้วค่ะ เนื้อสวยมากๆ ราดด้วยกะทิของเราค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ ดูสิ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ